สติ แปลว่า ความระลึกได้ หมายถึง ความที่มีจิตมีความตื่นตัว ตื่นรู้ สามารถฉุกคิดฉุกระลึกขึ้นได้ ในการทำที่พึงทำ ในคำที่พึงพูด ในสิ่งที่พึงคิด สติเป็นคุณธรรมกำกับใจ ให้อยู่ในตัวไม่แวบหนีเที่ยวออกนอกกาย ทำให้ใจผ่องใสอยู่เป็นนิจ เมื่อใจผ่องใสอยู่เป็นนิจ การเห็นรูปทางตา การได้ยินเสียงทางหู การได้กลิ่นทางจมูก ได้รสทางลิ้น ได้สัมผัสทางกาย และรับรู้สภาพที่เกิดขึ้นทางใจได้ ตรงตามจริง ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการได้ยิน ได้เห็น ได้กลิ่น ได้รส ได้สัมผัส และรับรู้ ไม่ว่าจะรู้สึกเป็นสุขหรือทุกข์ หรือเฉยๆก็ตาม ย่อมชัดเจนตรงไปตามความจริง และสามารถฝังลึกในใจ มิจฉาสติสัส มิจฉาสมาธิปะโหติ สัมมาสติสัส สัมมาสมาธิปะโหติ มิจฉาสมาธิย่อมบังเกิดแก่ผู้มีมิจฉาสติ สัมมาสมาธิย่อมบังเกิดแก่ผู้มีสัมมาสติ